กราบสวัสดีครับ ชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้มานำเสนอรถ 5 ประตูทรงสวยทรงสปอร์ตครับ กับเจ้า Ford Fiesta รถบ้านมือเดียวปี 2012 เครื่อง 1,500 cc นะครับ รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สครับผม รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผม รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยครับผม ราคานะครับ ราคาคันนี้ 179,000 บาทครับผม 179,000 บาทครับ กับ Ford Fiesta 5 ประตู สีสัน สวยงามครับ สดใสเงางามครับผม มาดูรอบๆเลยนะครับ สีสันโดยรวมสวยครับ สวยงามครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่โดยรวมสวยอยู่ครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผม ไฟวงแหวนนะครับผม หรือไฟทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ตรงนี้ก็จะมีตำหนิตา Ford Fiesta นะครับ ลอกๆหน่อย ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็นหลายคันนะครับ ก็ซื้อเสร็จแล้วก็แกะใส่เข้าได้เลยครับผม มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ลูกค้าตกแต่งเพิ่ม เป็นมือจับโครเมียมนะครับผม มาพร้อมกับกันสาด สีดำตัดกับสีแดง สวยครับ ด้านหลังไฟท้ายแต่งครับสวยครับสีสโมกครับผม คู่นี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับผม ตัว S ครับ สีสันสวยงามครับ ด้านหลังนะครับ เก็บของได้เยอะครับ เก็บของได้เยอะเลย ตอนนี้ก็เป็นยางอะไหล่ครับ พื้นเดิมครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมครับ เดิมๆเลยครับ รถคันนี้เดิมๆเลย ซีลเดิมครับผม เม็ดอาร์คเดิมเลยครับ ฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ รถเดิมครับ ซีลจิก นิ่มๆเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ทรงสวยครับ แต่งไว้สวยครับคันนี้ สวยงามครับ กุญแจนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันครับผม คันนี้ Ford Fiesta รถบ้านมือเดียว ปี 2012 นะครับผม ราคา 179,000 บาทครับผม ตัวนี้ไม่ 79,210 กิโลเองครับผม รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ และล่าสุดเนี่ยลูกค้าได้เปลี่ยนระบบ ภายในเกียร์ที่ Ford เขา ประกัน10 ที่ 10 ปีไว้นะครับ เปลี่ยนพวกก้ามปูพวกผ้าคลัตช์อะไรเงี้ยครับ เรียบร้อยจากศูนย์เลยครับ ลูกค้าเอาไปใช้ คราวนี้ก็ยาวๆเลยครับผมครับผม เนี่ยครับเข้าศูนย์อีกทีที่ 82,000 นะครับ แต่ตอนนี้เลขไมล์อยู่ 79,000 ครับผม ก็จะมี book service นะครับผม นี่นะครับรายละเอียดที่เปลี่ยนก้ามปูคลัตช์ลูกปืนอะไรเงี้ยครับผม ไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยสบายเลยครับผม อันนี้คู่มือ การใช้งานนะครับ อยู่ครบครับ เล่มมือเดียวนะครับ อยู่ในบ้านผมไม่ได้เอาออกมานะครับ ภาษีต่อแล้วนะครับ ปี 65 กันยานี่แหละครับครับผม มีประกัน ชั้น2พัดครับ ถึงเดือน 9 นะครับผม อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องเดินนิ่ง แอร์เย็น เครื่องเสียง
ตกใจ
เป็นไป ตามเหมือน ฟอร์ดทุกคันจะให้เครื่องเสียงมาค่อนข้างดีครับ เบสดีแน่น ๆ นะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม แล้วก็ คำสั่งเสียงครับ <laughs> multifunction นะครับ แอร์แบ็ก2ลูกนะครับ1ใบ2ใบนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้าครับผม กระจกปรับข้างไฟฟ้าครับผม กระจกไฟฟ้า4บานใช้งานได้ครบครับ ภายในสวยครับ โดยรวมสวยครับ ไมล์70,000 กว่าครับ ฝ้าเพดานสวยนะครับ เบาะยังแน่นๆอยู่เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบชุดเครื่องเสียงนะครับผม แล้วก็ระบบแอร์นะครับผม ก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่พวก คีย์การ์ดบัตรเครดิตอะไรเงี้ยครับ บัตรหน้าเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ย เสียบได้นะครับ มี power outlet มาให้นะครับ เสียบ USB AUX ครับ แล้วก็ ช่องเก็บแก้วน้ำสองแก้วนะครับผม พรมกระดุมรอบคันนะครับผมคันนี้ ภายในสวยครับ พรมกระดุมรอบคันครับ หนังดำตัด ด้ายแดงนะครับผม เบาะโดยรวมก็สวยครับมีนิดๆหน่อยๆมีริ้วรอยการนั่งขูดขูดขีดเขียนมั่งนะครับผมตามปกตินะครับผม แต่โดยรวมก็สวยอยู่ครับผมเดี๋ยวผมมานั่งภายในให้ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ถือว่าไม่อึดอัดนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างหลังไม่อึดอัด ไม่อึดอัด ก็เป็นรถขนาด ไซส์กลางๆครับไม่ถึงกับเล็กไม่ถึงกับใหญ่ครับผม อัตราการเร่งดีครับเครื่อง 1,500 ตัวนี้เป็น4สูบนะครับมันก็จะดีกว่าพวกอีโคคาร์อัตราการเร่งดีกว่านะครับผม ดู ภายในกันนะครับ ภายใน ทรงทันสมัยอยู่ครับภายนอกก็สวยครับ ทรงยังดูดีครับทันสมัยครับ ดูสปอร์ตดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกค้าซื้อติดเพิ่มมาครับที่วางแขนนะครับผม ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับห้องเครื่องเดิมๆเลยครับผม น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะครับผม ซ้ายขวาไม่เคยแกะครับผม ฝากระโปรงเดิมครับ ไม่เคยแกะครับ เครื่องเดินนิ่งมากครับ เครื่องสมบูรณ์ครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนครับผม มาสรุปกันนะครับผม คันนี้ Ford Fiesta ปี 2012 เครื่อง 1,500 ตัว S นะครับผม มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันสีแดงสดใส สวยๆ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับผม ราคา 179,000 บาท ลูกค้าประวัติดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณ 4,000 บวกลบครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าลูกค้าจะ ผ่อนกี่ปีนะครับ ก็ต้องมาดีกันอีกทีนะครับผม แต่อยู่ประมาณ 4,000 บวกลบเนี่ยครับครับผม 179,000 บาท ลูกค้าสนใจโทร 085 817 9617 ครับผม ลูกค้าสนใจโทร 085 817 9617 ครับผม ชนรงค์รถบ้านอยู่กทมครับ ถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 นะครับผม ลูกค้ามาไม่ถูกเนี่ย search เข้า Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าชาญณรงค์รถบ้านตามตัวเลยนะครับผม พิมพ์คำว่าชาญณรงค์รถบ้านนะครับ ตามตัวเลย พิมพ์นี้เลยครับชาญณรงค์รถบ้านเลยนะครับ ตามตัวเลย ลูกค้าสนใจโทร 085 817 9617 ครับผม ลูกค้าสนใจโทร 085 817 9617 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ